เรื่องของอาหารทะเลกันบ้างเขาบอกว่าช่วงนี้เป็นฤดูกาลที่จะท่องเที่ยวด้วยนะครับบางทีเนี่ยอาหารทะเลก็ขาดตลาดเลย
ใช่ค่ะ คือถ้าหากว่าสำหรับจันทบุรีเนี่ยนักท่องเที่ยวที่มาก็ต้องคาดหวังในเรื่องของกุ้งหอยปูปลาแล้วที่ชอบที่สุดก็คือปูทะเล
ครับ ปูปลา ครับ
นะคะก็กินกันแบบไม่ยั้งเลยอะค่ะนั่นน่ะสิ
ไม่ยั้งเลยนะครับ โดยจันทบุรีนะครับเขาบอกว่าตอนนี้มีการเร่งที่จะหารือส่วนราชการพร้อมกับหน่วยงานภาคเอกชนนะครับในการที่จะแก้ไขปัญหาขาดแคลนปูทะเลเพื่อการบริโภครองรับการเติบโตของนักท่องเที่ยว นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้เป็นประธานประชุมส่วนราชการผู้แทนด้านการท่องเที่ยวที่เกี่ยวข้องหลังพบว่าปัญหาปูดำนะครับไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภคที่เดินทางมาเยือนจังหวัดจันทบุรีทางนี้ก็เกิดจากว่ามีการเปิดแคมเปญขายจุดท่องเที่ยวนะครับเป็นการขายแหล่งท่องเที่ยวต่างๆกินปูดูเดียอิ่มไม่อั้นส่งผลให้มีนักท่องเที่ยวนะครับเดินทางมายังจังหวัดจันทบุรีมากขึ้น โดยเฉพาะโฮมสเตย์ในพื้นที่อำเภอแหลมสิงห์อำเภอขลุงนะครับที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยือนเป็นจำนวนมากแล้วก็มีปริมาณอาหารทะเลของชาวบ้านและเกษตรกรที่เพาะเลี้ยงเนี่ยได้ไม่เพียงพอ โดยเฉพาะปูดำหรือว่าปูขาวนะครับที่มีความต้องการมากถึงวันละ 8,000 ตัวไม่ใช่น้อยๆนะครับ 8,000 ตัว
อืมนั่นสิคะ
ครับขณะที่การเพาะเลี้ยงปูดำในบ่อดินของเกษตรกรจังหวัดจันทบุรีนะครับยังมีพื้นที่การเพาะเลี้ยงค่อนข้างที่จะน้อยถึงแม้ว่าที่ผ่านมาผู้ประกอบการจะมีการนำปูดำเนี่ยเข้ามาจากต่างจังหวัดแต่ก็เนื่องจากการขนส่งนะครับเนื่องจากทางไกลด้วยต้นทุนหลายอย่างคุณภาพของปูดำอาจจะไม่เป็นไปตามผู้บริโภค โดยเบื้องต้นทางจังหวัดนะครับได้กับส่วนราชการได้มีการจัดทำโครงการเพื่อที่จะเพิ่มปริมาณผลผลิตปูดำให้กับชาวบ้านและเกษตรกรนำไปเลี้ยงในราคาที่ต้นทุนเนี่ยเหมาะสมรวมทั้งมีการส่งเสริมผู้ประกอบการโฮมสเตย์นะครับควรหาพื้นที่ทำการเพาะเลี้ยงปูเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวส่วนราชการก็จะมีการสนับสนุนในการเลี้ยงปูแล้วก็ขยายผลให้เกษตรกรนั้นนะครับได้มีปูดำเพียงพอต่อความต้องการ พร้อมกันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนะครับยังมีการฝากเตือนถึงประชาชนนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาเยือนจังหวัดจันทบุรีให้ระวังมิจฉาชีพหลอกลวงหรือว่าปลอมเพจ Facebook เพื่อที่จะมาหลอกขายโปรโมชั่นดึงดูดนักท่องเที่ยวซึ่งเป็นไปด้วยเกินความจริงนะครับที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
มีผู้ได้รับความเดือดร้อนแล้วก็ถูกหลอกลวงไปโดยตอนนี้มีการแจ้งความดำเนินคดีไปหลายคดีแล้วครับ
ค่ะ